ครับวันนี้นะ
เลื่อยไม้
พี่ก็
พลาสติกแล้วก็
เจอกับช่อง
ฉะนั้นแล้วอันนี้
ไม่รู้ช่องนะ
คุณผู้ชมว่างานไม้เราทำ
วันนี้นะพี่ก็มาเล่นเกมไอ้ลูกบอลที่มัน ดิ่งๆแล้วก็
วางไปแบบนี้ปุ๊บวางเฉยๆไม่ต้องดันนะ
มีไฟนะ เกมนี้อะไรไม่รู้นะทุกคน
แล้วก็กดไปเขาก็จะค่อยๆไหลไปเอง
เกมนี้อะไรนะทุกคน
สรุปก็คล้ายๆกับการใช้จักรเย็บผ้านะฮะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ตัวทีนะ เสียง โทรทัศน์ ตัวทีนะ
คุณต้องค่อยๆคำนวณ
นี่นะเกมนี้นะมันเล็กนิดนึงนะโอ้โหดูว่า
โอเคโอเค
ข้าผมชนะจงกดไลค์ให้ผมประมาณ
แต่ยังมันมี
1,000 วิวแล้วกัน ประมาณร้อยวิวก็ได้ไม่ว่ากันนะ
นี้นะคะอาเก็บงานแล้วก็ใช้
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะทุกคน
ผู้ชมนี้ให้ไปด้วย
ชนะนะ
ก็เปิดเครื่องตรงนี้ยกจากตรงนี้ให้แน่นเปิดเครื่องปั๊บ
เจียได้เลยเอาละเก็บงานไปตรงไหนมันคมตรงไหนมีเหลี่ยมตรงไหนมันมีเสี้ยน
โอ้ย
แต่ไม่อยากตัดใหม่ก็ใช้การเจียแบบนี้นะฮะลบเหลี่ยมลบมุมสวยงาม
ไงวะ เยะ ตอนนี้ผม ได้ประมาณ
ล็อก DIY
ลูกแตงก็ได้แล้วนะอันนี้ไม่ได้ดี
คุณต้องได้อารมณ์
เราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยทำงานช่างได้เรียบร้อย
ยกเว้นไอ้สองอันนี้ไม่ได้ดีนะ สามอันไม่ได้ดี
ตัดได้แค่ไม้ไม่ตัดได้แค่เหล็กหรือว่าพลาสติกนะคะเขาสามารถ
เล่นดูนะ เล่นง่ายกว่าที่เปิดที่ผมเล่นเมื่อวานนะไอเนี่ย
เขาก็ทำได้
ใช่ฉะนั้นใครรู้สึกว่าเอ้ยไหนๆเราจะมาทำงานช่างและซื้อหนเดียวเซ็ตไหนคุ้มสุดประหยัดสุดเจ๋งสุดฮะเซ็ตนี้เพราะคุณจะได้เครื่องมือช่างไป3อย่าง
อุ้ยแพ้ เอาใหม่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  โอ้ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ
หนึ่งคือตัวสว่านเจาะกระแทกไฟฟ้าฮะตัวนี้ 350 วัตต์งานซ่อมงานสั้นงานเจาะงานกระแทกเอาอยู่แน่นอน
แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
ปกติขายลูกค้าก็มีแค่สว่าน
ผมไม่ได้คลิปนานเพราะไอ้โควิด -19 นะ
อีก 2 เครื่องหนึ่งคือเลื่อยฉลุ
ผมก็อยู่ในบ้าน
แบบนี้มาพร้อมกับไว้คุณก็เลือกใช้เอาตามวัสดุที่ต้องการที่จะตัด
ไม่ไปออกด้านนอก ก็ระวังด้วยนะทุกคนขอฝากด้วยนะเรื่องนี้
และเครื่องเจียให้ไปด้วยอีกหนึ่งเครื่องตอนนี้ไปแล้ว70ชุดแปลว่าตอนแรกเราบอก80ก็เหลือแค่10ชุดสุดท้าย
โอ้
คืออย่างนี้ไม่แปลกใจคุณผู้ชม
อ๋อ กดเฉยทุกคนดูทีเดียวแกกดปิดคลิปไป
ราคานี้มีเฉพาะตอนนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นใน
ไม่ ค้างนะ
190 บาทฉะนั้นแล้วถ้าไม่อยากพลาดโทรตอนนี้ 028 9999 นะคะ
ค่าค้างผมแนะนำไม่ชนโหลดแอปนี้นะแอปนี้ คือแอปนี้มีประโยชน์มากเลยนะ อึบกดเข้าไป แคกโหลดก็ไม่มีนะไปหาเขาเองนะ กดที่สแกนไวรัสล้างไวรัสล้างไวรัสอึบ เรานะ ได้ดีมากเลยนะแอปนี้ ผมจะทำการล้างด้วยนะ เห็นไหม กดไลค์ด้วยนะกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้านล่างด้วยว่า พี่ทำอะไรก็พี่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมากนะโควิดก็ไม่รู้ทำอะไรดีนะ โอเค กด เส้นไฮไลท์ก็มันจะทำให้เรานะ
จะหมดเวลาแล้วค่ะโปรโมชั่นนี้วันนี้วันเดียวนะคะ
เสร็จแล้วนะ
เครื่องมือช่าง 3 ชิ้น
แล้วก็
คุณได้สว่านนะคะ
กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไปดูสักอันดีกว่าผมเทสเรื่อยๆนะ
คุณได้เลื่อยฉลุแล้วก็ได้เครื่องเจียร์นะคะ ทั้งหมดนี้จ่ายแค่
มาดูกัน กดไลค์ด้วยนะ
1,190 บาทแล้ววันนี้เนี่ยตอนนี้จริงๆเราให้แค่
อยากให้ผมแต่คลิปเล่น Free Fire ก็กดไลค์มาให้เยอะๆผมจะ
80 เซตนะ เหลือไม่ถึง 10 เซตแล้วค่ะคุณผู้ชม
เล่นให้ดูนะ รีวิวไว้ให้ดูนะ
ไอเนี่ยป้ายเนี้ยมันก็น่าจะเป็นอดีตไปแล้วเพราะว่า 80เซต 30 นาทีเพราะนี่คือนาทีสุดท้าย
กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์ชอบกดไลค์มากอันนี้ต่ำที่สุดเลยอ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนว่ะ
และเหลืออีกแค่ 10 ชุดเท่านั้นนะฮะ 10 ชุดสุดท้ายกับอีกแค่ 1 นาทีสุดท้าย
1,000 ก็ได้เขาไม่ถึง 1 เดือนก็ 1,000ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ทั้งสว่านทั้งเลื่อยฉลุและเครื่องเจียร์3 อย่าง 1,790 บาท
นะทุกคนเดี๋ยวเล่นดูสักตานะ
ถูกต้อง
นี่คือมูราต้านะ และรับประกันให้ด้วย 1 ปีเต็มนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า ฉะนั้นแล้วเนี่ยเซตนี้เราไม่เคยขายมาก่อนถ้าคุณถูกคุณโชคดีมากได้เซตนี้ในราคาแค่ 1,000 กว่าบาทถ้าคุณไม่อยากเป็นคนที่อดโอกาสดีๆแบบนี้รีบโทรตอนนี้นะคะ
กดผิดอีกเลย โอ้ย ค้างอีกเลย แต่ว่าไม่ค้างว่ะ แค่นี้นะ